วันนี้ผมมีธรรมะและข้อคิดดีๆมาฝาก ที่อยากให้ทุกคนได้ฟัง เพราะมันคือสัจธรรมที่แท้จริงที่มนุษย์ปุถุชนทั่วไปต้องพบเจอ ฟังเอาไว้เถิดจะเกิดผล เมื่อใส่เกลือเข้าไปก็จะเค็ม เมื่อใส่น้ำตาลเข้าไปก็จะหวาน เมื่อใกล้สิ่งใดก็จะกลายเป็นสิ่งนั้น มือจับชอล์กก็จะเปื้อนสีขาว มือจับถ่านก็จะเปื้อนสีดำ อย่าดูถูกสภาพแวดล้อมว่าไม่มีอิทธิพลต่อเรา คนเราเปลี่ยนแปลงได้เพราะสภาพแวดล้อม นักปราชญ์และบัณฑิตผู้มีปัญญาทั้งหลาย ย่อมขวนขวายหาสภาพสิ่งแวดล้อมที่ดี ย่อมขวนขวายคบมิตรดีเข้าสู่สมาคมที่ดี การคบมิตรดีสามารถช่วยเราดีขึ้น จงคิดใคร่ครวญเอาเถิด เห็ดเมื่ออยู่ใกล้สิ่งใดก็มักจะซึมซับเอาสิ่งนั้นเข้าตัว ฉันใดก็ฉันนั้น อย่าวางใจคิดว่าสภาพแวดล้อมไม่สำคัญ โอวาทพระอาจารย์ชุมพล พลปัญโญ